สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมบุญ Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวหลวง พ่อทอง ให้ ทุกๆคนทุกๆท่านได้รับชมนะครับผม หลวงพ่อทองเนี่ยท่านเป็นศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อคูณนะครับผมแห่งวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผมอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะครับผมหลวงพ่อทองนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับผมต้องแกะถุงก่อนถุงแน่นมากครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตนะครับ รีวิวให้ มาแล้วครับผม หลวงพ่อทองนะครับผม โค้ดตอบตรงนี้ครับผม เจ็ดเก้าหกครับผมโค้ดตอกก่อนแล้วลงยาทีหลังครับเลย ลงยาลายธงชาติครับไปทับโค้ดนะครับแต่ก็เห็นครับผมครับ เห็นครับผมเดี๋ยวนะครับ นี่ครับผม อ่านี่ครับผมเจ็ดเก้าหกนะครับผม อันนี้ ทองครับตอกทองทอง ลงยาครับ เนื้ออัปกาครับลงยาลายธงชาติเจริญพรสองนะครับผม เจ็ดสิบสองปีครับเจริญพรสอง หลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับผม หลวงพ่อทองสุทธสีโล ติดหนึ่งในสิบพระเกจิเมืองไทยที่มาแรงนะครับผมตอนนี้ท่านขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะครับ หลวงพ่อทองท่านขึ้นอันดับหนึ่งแทนหลวงพ่อพัดแล้วนะครับผมมาแรงที่สุดแห่งปีหกสี่นะครับผม นี่เหรียญใหม่นี่ สร้างใหม่ล่าสุดเลยครับผมออกมา รีวิวให้ ทุกๆท่านทุกๆคนได้รับชมนะครับผม เจริญพรสองเจ็ดสิบสองปีนะครับ หลวงพ่อทอง สุตตสีโลรุ่นเจริญพรสองเจ็ดสิบสอง ปีนะครับผม ท่านพระเกจิมาแรงในยุคนี้นะครับขึ้นอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับผม บรรดาสิบพระเกจิยังมีชีวิตอยู่นะครับที่มาแรงตอนนี้นะครับผม นี่ครับ ยันสวยมากครับผม ยันสวยมากเลยครับ ด้านหลังครับผมวัดบ้านไร่นะครับนี่ ครับวัดบ้านไร่ด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา สวยมากครับผม พุทธคุณเปี่ยมล้นนะครับ อายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบสองปีนะครับผม หลวงพ่อทอง สุตตะ สุตตะสีโลครับพระเกจิมาแรงอันดับหนึ่งของเมืองไทยตอนนี้นะครับผมให้ทุกๆคนได้รับชมนะครับ ลายธงชาตินะครับผมเนื้ออัปปะก้าลายธงชาติ บาร์โค้ดตรงนี้นะครับผม เจ็ดเก้าหกนะครับผมเพราะว่าต่อโค้ดก่อนลงยาที่หลังครับ ก็เลยไปทับโค้ดนะครับตรงนี้ทองนะครับผม ผมก็เก็บเก็บหมดครับพระเกจิ ทุกพระอาจารย์ทุก พ่อแม่ครูบาอาจารย์เก็บหมดครับผมมี ทุกเหรียญทุกรุ่นแล้วครับเก็บไว้หมดครับผม มารีวิวให้ทุกๆคนได้รับชมนะครับขอขอบคุณที่รับชมบุญ Channel นะครับผม สวัสดีครับ